สินเชื่อของ 2 ตัวนี้ค่ะ มันก็คือสินเชื่อเงินสด ความแตกต่างของสินเชื่อส่วนบุคคลกับสินเชื่อบัตรกดเงินสด ก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ธนาคารจะอนุมัติเป็นวงเงินก้อนมาให้เราโดยการโอนเข้าบัญชีให้เรา และเขาจะคิดดอกเบี้ยเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่โอนเงินให้เราเข้าบัญชี เขาจะคิดทั้งจำนวนเลยค่ะ แล้วส่วนการชำระคืนเนี่ยเราก็จะชำระเป็นงวดงวดๆมีระยะเวลาชัดเจน เช่น 12 เดือน 24 เดือน หรือ 36 เดือนแล้วแต่เรากำหนดเลยค่ะ ส่วนตัวบัตรกดเงินสด ธนาคารจะอนุมัติวงเงินเข้าไว้ที่บัตรแล้วเรานำบัตรตัวนี้ค่ะ ไปกดจากตู้ ATM ออกมาใช้ ตัวเวลาเขาคิดดอกเบี้ยนะคะเขาจะคิดตั้งแต่วันแรกที่เรากดออกมาใช้ ด้วยจำนวนเงินที่เราใช้เท่านั้นค่ะ ส่วนการชำระคืนเนี่ยเราจะชำระคืนทั้งจำนวนที่เรากดออกมา พร้อมกับดอกเบี้ย หรือเราจะชำระเป็นขั้นต่ำก็ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าจะให้เลือกพี่หญิงอยากให้ดูที่วัตถุประสงค์ของการใช้เงินนะคะ คือถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะใช้เงินก้อนเนี้ยไปทำอะไร เราก็กู้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล เพราะสินเชื่อตัวเนี้ยค่ะ ดอกเบี้ยจะถูก ดอกเบี้ยจะถูก ธนาคารมองแล้วว่าเรามีระยะเวลาการชำระชัดเจน เขาก็เลยให้ดอกเบี้ยถูกได้ ส่วนถ้าเราต้องการวงเงินฉุกเฉิน เราก็เลือกเป็นบัตรกดเงินสดค่ะ บัตรตัวเนี้ยดอกเบี้ยแพงก็จริง แต่มันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราจะใช้เมื่อไหร่ หรือกดออกมาใช้เมื่อไหร่ ก็ได้ด้วยจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ เราจำเป็นเมื่อไหร่เราก็ใช้เมื่อนั้น ดอกเบี้ยมันก็เลยแพงกว่าค่ะ แน่นอนค่ะ สินเชื่อก็คือหนี้แต่ถ้าเราเป็นหนี้แล้วเราก็ควรมีวินัยในการชำระหนี้นะคะ พี่หญิงขอฝากรายการปลดล็อกทุกเรื่องมันนี่กับพี่หญิง Money GURU ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็ฝากมาที่เพจ Money GURU Thailand by checkraka.com นะคะ วันนี้พี่หญิงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย